สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยคัดเกรดพรีเมียมมาฝากนะครับ งามหนึ่งในร้อยสายจอดเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ คันนี้ วี ไอ พี สุดหรู Nissan Teana ครับ เครื่อง สองพันสาม เกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสายจอดนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์สุดๆนะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดังครับ สตาร์ททีเดียวติด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ รถสวยสุดหรูแน่นอนในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ใครหาอยู่นะครับ รีบตัดสินใจพิจารณาได้เลยครับ จับจองกันมาเลยครับ เดี๋ยวไม่ทัน รถสวยคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ งามมากๆนะครับ ประวัติชัดๆ มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์แท้ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยสุดๆนะครับ ราคาสภาพน่าจับน่าจองนะครับ ใครที่สนใจได้สภาพรถสวยๆเอาไปใช้งานนะครับ สายจอดนะครับ นานๆจะได้ใช้ทีเรียกว่าคัดเกรดแล้วนะครับ แบบนี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เอายางใหม่ไปด้วยครับ ไฟใสสีสวยเงางามภายในนี่กิ๊บๆเลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครกำลังหารถสวยสภาพหรูๆ จัดไปครับ Nissan Teana นะครับ ภายในงามภายนอกงาม ขับนิ่ม สองจุดสาม ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้จับจองได้ทันทีครับ ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่นะครับ รับรองว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับ นี่นานๆเพิ่งจะได้มานะครับ ปีนึงแล้วครับ ไม่ได้มีตัวนี้มาเลยนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มสุดหรู วี ไอ พี ของแท้ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถโดยรวมสวยสุดๆนะครับ แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้าเบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ สวยสุดแล้วครับ ราคานี้นะครับ เปิดราคานี้เลยนะครับ ใครรับได้กำเงินมาเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ นี่เลยครับ ยางใหม่หนึ่งในร้อยสวยกริบกริบจัดไปครับ ปี สองพันห้า จดปี สองพันเจ็ด ครับ โดยรวมรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ขับขี่ดีมากๆ เครื่องเกียร์เป๊ะ เอาไปใช้งานได้เลยครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบโทรรีบจับจองกันได้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังผมคัดสวยเช็คสวยสภาพงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้ใครที่หาอยู่นะครับ วัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะครับ วัยข้าราชการคันนี้เหมาะมากๆนะครับ ใครชอบเทียน่าจัดไปครับ รถสวยสภาพงามสุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกเลยนะครับ รถดีมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้เลยครับ ไม่มีมาบ่อยๆ ไม่เจอง่ายๆ สภาพงามๆ หนึ่งในร้อย คัดสวยเช็คสวยงามๆครับ สภาพเดิมเครื่อง วี หก นะครับ ใครที่ชอบรุ่นนี้ก็ต้องแลกมาด้วยอัตราการกินน้ำมันพอประมาณนะครับ แต่ได้ความหรูหรา ขับออกงานนี่หล่อๆเลยครับ ภูมิฐานแน่นอน รถสวยทรงดี วี ไอ พี ของแท้กับ Nissan Teana ปี สองพันห้า นะครับ